สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นะ มันเป็นความสุขของคนรักการปลูก ลงสวน ทำนู่นทำนี่ ให้ปุ๋ยต้นไม้ ดูแลพืชผักสวนครัว ที่ปลูกกินเองนะจ๊ะ อุ้ยงาม แม่เอ๋ยงามจริงงามนะสิ่งเปรียบเลย การหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยืองร่างยนพักแม่และข้างสวงสลางเต็งตึง เนี่ย เอออันเนี้ยเห็นโหระพาไหมโหระพาเป็นอะไรที่ ตัดปักชำถ้าเป็นยอดติดง่ายมาก นี่ อย่างเงี้ยทิ่มลงดินเลย เดี๋ยวก็ติด ได้อีกต้น ริดใบออกหน่อยนะจ๊ะ นี่ อันนี้อร่อยอร่อยบอนหวาน อ้อดิบ แล้วแต่ใครจะเรียก อันนี้เพิ่งจะเด็ดให้ป๊าป๊าไปกินเอ้ยให้อาเฮียไปกิน นี่โหระพาปลูกเองกินเองเนี่ยโหแบบ มันปลอดภัยอ่ะ อันนี้เห็นอะไรไหมจ๊ะ อันนี้ที่เราเอา เม็ดมะกรูดเนี่ยมา มาหว่านว้ายตายแล้วหลุด มาหวานหวานเลยโรยไว้